ไปดูในเรื่องของราคาสินค้ากันบ้างค่ะใบพลูนะคะซึ่งเป็นที่นิยมของผู้สูงอายุโดยเฉพาะชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมาค่ะตอนนี้เขาบอกว่าราคาปรับสูงขึ้นนะคะ ที่ตลาดบ้านคลองแงะตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะบรรดาผู้ที่ชอบกินหมากเขาบอกว่าตอนนี้พากันเดือดร้อนนะคะเนื่องจากใบพลูที่นำมากินกับหมากเนี่ยมีการปรับราคาสูงขึ้นอย่างเช่นจากเดิมมัดละยี่สิบบาทตอนนี้เป็นสี่สิบบาทแล้วค่ะส่วนสาเหตุเขาบอกว่าเนื่องจากทางประเทศอินเดียปากีสถานแล้วก็อีกหลายๆประเทศมีการสั่งซื้อใบพลูจากประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะคะทำให้เกิดพลูขาดตลาดขึ้นมาแล้วก็มีราคาแพงขึ้นด้วยเนื่องจากว่าในพื้นที่จังหวัดสงขลามีการปลูกใบพลูน้อยค่ะจึงต้องมีการสั่งใบพลูจากนอกพื้นที่เนี่ยเข้ามาขายแทนนะคะ
ค่ะ
สำหรับใบพลูที่ส่งออกไปต่างประเทศค่ะจะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละหกสิบบาทด้วยกันซึ่งผู้ส่งออกจะได้กำไรเกือบเท่าตัวส่วนราคาหมากเมืองไทยอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะแต่หากเป็นหมากของประเทศเมียนมานะคะก็จะสูงกว่าหมากไทยอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่านิยมหมากจากประเทศเมียนมามากกว่าเพราะว่าสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ
ค่ะ อืม
ในส่วนของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากใบพลูราคาแพงในครั้งนี้ก็คงจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นะคะก็พ่อแก่แม่เฒ่าของเรานั่นเองนะคะผู้สูงอายุค่ะทั้งชาวไทยทั้งชาวเมียนมาค่ะก็
ค่ะ
เป็นที่เดือดร้อนกันละค่ะเพราะว่าใบพลูเนี่ยนะคะก็ไปเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยแล้วก็วัฒนธรรมไทยด้วย
อืม
ที่มีหมากมีพลูเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมต่างๆในปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีทำขวัญเด็กพิธีอุปสมบทซึ่งผู้บวชเรียนเนี่ยจะต้องเตรียมเครื่องสักการะนะคะเป็นการแสดงความเคารพต่อพระอุปัชฌาย์อาจารย์แล้วก็จะต้องมีหมากพลูอยู่ด้วยพิธีขันหมากแต่งงานแบบไทยก็ไม่ขาดหมากพลูเช่นกันพิธีวางศิลาฤกษ์เครื่องสังเวยบูชาฤกษ์นะคะก็มีหมากพลูวางรวมอยู่ด้วยกระทั่งพิธีศพค่ะก็มีการเตรียมหมากพลูเอาไว้หนึ่งคำเวลามัดตราสังเสร็จก็จะนำกรวยหมากสอดเข้าไปในมือผู้ที่เสียชีวิตเพื่อจะได้นำไปสักการะพระจุฬามณีในเจดียสถานชั้นดาวดึงส์ต่อไปด้วยค่ะนี่ก็เป็นความสำคัญนะคะของใบพลูที่เอ๊ะแพงขึ้นแล้วใครเดือดร้อนในเมื่อวัยรุ่นไม่รับประทานไม่กินกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้สูงอายุบ้านเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ